สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่2 เมษายน 2565 นะครับฝนตก2 วัน 2 คืน เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องมาดูน้ำหลากน้ำท่วมนี่ครับโอ้โห <laughs> ประวัติศาสตร์ ในรอบ 30 ปีครับไม่เคยเห็นครับนี่ครับมาตกเดือนเมษาแล้วก็น้ำหลากน้ำท่วมถึงขนาดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องดูครับโอ้อันนี้ก็พาเด็กๆครับมีน้องสตาร์นี่ครับแล้วก็น้องสตังครับพามาดูน้ำหลากนี่ครับดูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มไปหมดเลยตามทุ่งตามนานี่ครับ <laughs> ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เกิดมาครับส่วนมากมันจะตกช่วงเดือน นู่นแหละครับเดือนกรกฎาเดือนอะไรนู่นนะครับสิงหานู่นนะครับตกน้ำหลากแต่มาปีนี้ครับโอ้โห ดูครับน้ำนองหมด <laughs> นี่ครับโอ้ปีนี้มานี่เดือนเมษานี่ก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยดู นี่ครับปีนี้จะทำนากันยังไงเนาะหว่านข้าวคงไม่ได้แหละนี่ครับจะหว่านแบบหว่านแห้งนี่ไม่ได้แล้วปีนี้นี่ครับดูครับ อาจจะต้องเป็นนาตมหรืออาจจะเป็นนาดำนี่ครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลากหลายไหลไปหมดแล้วตึกลิกเฮ้ย ดีครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ไหลอาโจกอาโจกเลย <laughs> จะทำนากันยังไงเนาะปีนี้หนูพี่น้องโอ้ <laughs> ลมก็หนาวดูครับต้นยูคาดิฟูดฟูดฟูดดูครับ วันนี้ยัง ฝนเริ่มไปแล้ว แต่ลมนี่มาโอ้โหพี่น้องเอ้ยอย่างหนาวเลย นี่ครับ ท่วมหมดแล้วพี่น้องเอ้ยดูเจ้า จะทำนากันยังไง <laughs> โอเคครับผมวันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับมีอะไรก็จะมาถ่ายทอดผ่านเรื่องราวในบนช่อง YouTube อุ๊ชิตับให้ดูกันเนาะอันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผมมาดูน้ำก่อน
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនវណូសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទឿនមានដែលខែនងយួចា។